สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AB Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้จากฝีมือคนไทยเอง นั่นก็คือ Mine Mobility สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติไทยที่พัฒนาโดยบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ หรือ อี เอ ที่หลายคนรู้จักในฐานะผู้ผลิตพลังงานสะอาดรายใหญ่ของประเทศไทย Mine Mobility รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในเรื่องดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีการขับขี่โดยยังคงจุดยืนเดิมคือการสร้างรถ อี วี ที่เข้าถึงได้ง่ายใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันและผลิตในประเทศไทยเกือบทั้งหมด มาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนตัวรถมาในรูปแบบแฮชแบ็กห้าประตูขนาดกลางเส้นสายดูเรียบง่ายแต่ทันสมัยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมไฟท้ายแบบแนวนอนดูสปอร์ตกันชนหน้าหลังออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ก็ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วเสริมลุคให้ดูพรีเมียมขึ้น ทางด้านขุมพลังมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่งตอบสนองเร็วแบบทันใจตามสไตล์รถไฟฟ้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ สี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง รองรับทั้งการชาร์จแบบ เอ ซี ปกติและ ดี ซี Fast Charge ซึ่งสามารถชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในครึ่งชั่วโมง เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง บรรยากาศภายในมาในสไตล์มินิมอลสะอาดตาวัสดุที่ใช้ดูดีเกินคาดเบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มหนังสังเคราะห์ หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ การจัดวางปุ่มต่างๆเป็นระเบียบใช้งานง่าย เรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้แบรนด์ต่างชาติมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันถือว่าให้มาแบบจัดเต็ม ราคาคาดการณ์ของ Mine Mobility สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย อยและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ดีเมื่อเทียบกับรถ อี วี จากต่างประเทศที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน นี่คืออีกหนึ่งก้าวของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ที่แสดงให้เห็นว่าเราเองก็สามารถสร้างรถ อี วี ที่มีคุณภาพใช้งานได้จริง และออกแบบได้ไม่แพ้ใครในโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ AB Auto แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นถัดไปครับ สวัสดีครับ